เมื่อกี้ไปภาคเหนือแล้วนะครับ ตะวันออกภาคเหนือไปภาคใต้กันบ้างครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดชุมพรกรมนเนี่ยเขาลงพื้นที่ที่บ้านท่าแซะ จัด โครงการเขาเรียกว่าโครงการไทยอาสาป้องกันชาติสร้างความเข้มแข็งในการรักษาความมั่นคงของชาติครับ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 13 ที่ผ่านมาพันเอกโชติ ยิกุสัง นะครับรอง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกรมนจังหวัดชุมพร และก็ร้อยเอกมานพ กัลยารองหัวหน้าชุดวิทยากรขุนด่าน นะครับแล้วก็กรมนจังหวัดชุมพร นะแล้วก็มีหัวหน้ากรมนพร้อมเจ้าหน้าที่ อีก หลายหน่วยงานเลยเข้าไป พบปะ พี่น้อง นะครับ ชาวตำบลสลุยตำบลสองพี่น้องประมาณเนี่ยกว่า100 คนเนี่ย เข้าร่วม นะครับเกี่ยวกับโครงการนี้ โครงการนี้เนี่ยได้รับการจัดตั้งตามระเบียบของสำนักนายกรัฐมนตรีโดยได้รับความร่วมมือและความสนับสนุนจากส่วนราชการต่างๆทั้งฝ่ายทหารพลเรือนและก็ตำรวจเพื่อต่อต้านและป้องกันบรรเทาภัยพิบัติการก่อการไม่สงบเรียบร้อยในทุกรูปแบบต่างๆตลอดจนร่วมกันอาสาพัฒนาท้องถิ่นของตนเองในทุกด้านโดยมีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน หรือกรมนเนี่ยเป็นศูนย์ประสานงานของไทยอาสาป้องกันชาติ มีการแต่งตั้งหัวหน้าไทยอาสาป้องกันชาติในระดับจังหวัดในระดับอำเภอและในระดับตำบล และยังมีในระดับหมู่บ้านอีกด้วยเพื่อร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านและท้องถิ่นของตัวเอง ซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ย ได้มีการป้องกันสาธารณภัยต่างๆและก็ช่วยเหลือฝ่ายปกครอง หรือตำรวจในการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็น ชุด ไทยอาสาป้องกันชาติ นอกจากนี้เนี่ย ยังเปิดรับสมาชิกทสปช.นะครับเพื่อ ให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านทุกตำบลเพื่อรักษาความสงบในชุมชนร่วมกันพัฒนา บริการชุมชนสร้างความเข้มแข็ง เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ เนี่ยเป็นโครงการที่ดีนะเป็นโครงการจัดไทยอาสาป้องกันชาติ นะครับ โดยกรมน นะ อันนี้ที่ภาคใต้ จังหวัดชุมพร
บ้านบ้าน ทีวี